โอเค วันนี้เราจะมาเล่น ELC bis กัน ELC bis เป็นรถ light tank ของฝรั่งเศสที่ตัวแม่งเล็กมากและมีพลรถถังแค่สองคนก็คือ driver กับ gunner คือแบบเขาทำทุกอย่าง จริงๆมันคือ commander ส่วนปืนใช้เป็นปืน เก้าสิบ มิลที่ปืนกระสุนหลักคือลูก HEAT ลูก HEAT กับลูก เอช อี แล้วก็ยังมีลูก smoke เพราะว่าตอนนี้ผมวิจัย smoke ยังไม่ได้ก็เลยไม่ใช้ จริงๆก็ไม่กล้าจะใช้อยู่แล้ว นะส่วนเรื่องของเกราะ ก็ เกราะหนานะ เออ ยิงแล้วหน้าหนา แต่แบบ เออก็ก็บางจริงๆมันบางคือเกราะเขาอะหนากว่าหัว ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ส่วนด้านข้างก็ไม่ต้องพูดถึงอ่ะก็รู้ๆกันอยู่อะไรแท้ง สำหรับคันนี้กำลังเครื่องเยอะเร็ว ตัวจี๊ดเลยอ่ะถ้าแบบเราไม่มองหาเขาดีหรือติดพุ่มไม้เนี่ย โหบอกเลยแม่งแมลงสาบชัด โอเคเรามาดูเลยว่าตอนนี้เราจะยิงได้เท่าไหร่ได้เยอะแค่ไหนก็ไปรับชมกันเลยครับรถถังคันนี้มันเล่นยังไงวะ ตัวมันก็เล็กนิดเดียว ทำไมปืนมันใหญ่ใหญ่ คันก็มีแค่แค่นี้ โอ้โห เป็นพลรถถังนี่กูอึดอัดตายเลยเนี่ย แม่งทำทุกอย่างทั้งยิงทั้งโหลด ก็คือแบบโดนยิงมานัดหนึ่งก็คือตายห่าแน่ ไม่ต้องสืบสภาพนี้ชัวร์ปั๊บ แบบนี้ไกจริงใช้โคตรคุ้มเลย แม่ง ใช้ทั้งบนใช้ทั้งล่าง Return to the battlefield มาถึง Battlefield หกอ่ะ โอ้โห ไอ้เหี้ย <laughs> เขาไม่เห็นผมนะ เพราะว่า พวกเราคือแมลงสาบจากฝรั่งเศส อะไรซูคันเมื่อกี้ไปไหนอะ อืม หายวับไปกับตา โอ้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  เออไม่ใช่สูงไม่พอ สูงไปอีกอะ ว้าว
Cible endommagée.
ไม่จริงนะไอ้เหี้ย กล้องมันดีเกิน ใครก็ได้เอาคูณสิบหกมาติดให้หน่อยดิ เหี้ย ขอโทษเหลือเกินชีวิต แล้วเห็นเราบอกว่าถ้าเราขึ้นมา ไม่เห็นหรอก
Cible détruite.
ในเมืองมันตายอะ ฮัลโหล ไม่เห็น เจ็ดร้อยห้าสิบอยู่นี่ สวัสดีจ้ะ ทำอะไรจ้ะ เยี่ยมผมทำไม มันไม่ดี ต้องบินมันค้างต้องบินมันค้าง โอ้ย เรื่องอะไร บี เอฟ อ่ะนะหรือยักษ์ ยากแหละ รัสเซียมันก็เล่นแค่ลำเดียว
Cible détruite. Cible détruite.
โดนยิงเข้าด้วยเหรอ จริงๆก็ไม่ได้คาดหวังให้มันหนาเลยหรอก เบอร์ เบอร์ เราไปหย่อน สองพัน ปอนด์เล่นกันดีกว่า จนแบบ one way trip ไหนดูสิมีอะไรให้หย่อนบ้าง ซีไง One way trip เฮ้ยด่านนี้ ไม่แน่ด่านนี้เราอาจจะเกิด เฮ้ยได้อยู่กับรัสเซีย ว้าว แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะเนี่ย หลบเลยครับหลบเลยครับพี่เออผมรีบครับผมรีบ เอออย่าอย่ามาแซงกันได้ไหมครับ โอ้โหเฮีย ขอขอผ่านหน่อยนะครับ โอ้ครับใจเย็นครับใจเย็นครับอย่าอย่าเพิ่งโวยวายครับ จริงๆรถมันก็เร็วนะแต่ถ้ามันแบบ คือถ้ามาหันป้อมได้อย่างน้อยแบบ หันป้อมได้เหมือน เอฟ วี อ่ะ อย่างจะมุมองศาประมาณ เอฟ วี สี่พันห้าร้อย มันก็น่าจะเล่นได้ดีกว่านี้แต่แบบมันหันมันหันได้แค่เพราะด้านหน้าแบบซ้ายขวานิดหน่อย คือมันไม่พอใช้อ่ะ เหมือนจะมีคนมา ไม่น่าเหมือนมาแน่ๆ ที่ซุ่มไม่มี คือถ้าไม่ใช่ตรงนี้มันก็น่าจะไม่มีที่ไหนที่มันดีกว่านี้แหละ โดนแล้วก็สองเพชรจากไหนอะ
Cible détruite. Rotation de la tourelle lâchée.
ต้องทำอะไรอะ
Préparez-vous à démarrer le moteur.
ทางขวามี
Démarrage. Démarrage.
คือมันลืมไปหรือเปล่าว่ามันมีรถถังอยู่ข้างหน้า
Cible neutralisée.
ก็คือเขาก็เดินมาสบายใจจัด ทำลายทำลาย <laughs> มองไหมมองไหม สวย ก็น่าจะเหลือแค่ฝั่ง ซ้ายเนี่ย ที่เหมือนมันยังมีคนมาอยู่เรื่อยๆ โอเคมันไม่ได้มาแล้ว อ้าว ดู ไม่ทันได้ยิงเลย คือไม่รู้ว่ามันยิงผ่านต้นไม้ได้ไหมก็เลยไม่กล้ายิง เหมือนข้างหน้าจะมีคน
Compris, en avant. Cible touchée. Cible
กลับไปน้อง พูม่าเหรอหรืออะไร ตรงนี้มันขึ้นมาแล้วได้อะไรอะ พูม่าจริงด้วย เราเราไปทางนี้ได้ไหมแล้วแบบ ทีนึง อย่าอย่าติดอย่า ขอออกได้ไหม ขอขอพี่ข้ามเถอะ โอเค ไม่น่ากระโดดมาเลยเฮีย ขับอ้อมไปดีๆก็ได้แล้วอ่า เอาแล้วใครเข้า A เพิ่งโดดมาจาก A อะไรอยู่ A โอ้ อาร์ สาม ดีแล้วไม่เจอ เอออันนี้อาร์ตี้ใครอ่ะ มันจะลงใส่ทำไมวะ ตัวเหลืองเลยเนี่ยกลายเป็นมินเนี่ยนไล่หา ทางซ้ายมีใครไหม ไม่น่าจะมี นี่ทำไมยางมัน โอเค โอเค อ่ะแล้วเขา ชนอะไรตายอ่ะโอ้โห นี่เอ้ย ไฟเตอร์กูไปซะละ นึกว่าจะเก่ง แบบ มีสองชั้นเลยนะเว้ย มันเรียกว่าสองชั้นได้หรือเปล่าวะ มันก็เหมือนจะได้แหละ มันเล่นเล่นเล่นหน้าบ้านศัตรูเล่นแล้วเนี่ย
Attention to the designated grid square.
เออ ยังไม่โดน เข้าใจวะ อันนี้เราไม่ได้เล่นนานมาก โคตรชอบด่าน World of Tank <laughs> เฮ้ยอย่าด่าอย่าด่ามากเลยผมนะคือผมจะแซวเล่นเฉยจริงมันคือด่านมันโคตรเหมือนด่าน World of Tank เลยเนี่ยแบบ คือแค่สีตีมันก็ใช่แล้วอะ เย้ย ด่าน World of Tank ครับด่าน World of Tank โอ้ยเนาะชีวิตมึงเนี่ย มาเบียดกูทำไม ขับดีๆไม่เป็นเรื่องไงวะ มีคนเล่นด้วยเหรอคันนี้ อย่าช่างแปลกใจยิ่งนัก จะไปทันไหมเนี่ยเสียเวลาชิบหาย เบอร์ไม่ฉีดกันเนอร์ สภาพ จะบ้าตาย อืม
Cible détruite.
Another ที สามสี่ to remove งั้นจุดแคปนี้ก็เป็นของฉันเพียงผู้เดียว โอเค แคปเสร็จแล้ว ช่างนานเหลือเกิน เอ็ม สิบแปด มาดันแล้ว อะไรอะ เนลสัน เนลสันที่อะไรมันชื่อมันชื่ออะไรวะ เออช่างมาเถอะ คือชื่อมันอ่านยากเกิน เปล่าความจริงกูแค่ดับ ภาษาอังกฤษรถถัง จำได้แค่บางคันน่ะเราก็ไม่ได้จำทุกคันซะหน่อย คันไหนเราชอบเราก็จำไงแบบคันไหนมันเรียกง่ายเราก็จำ เออมันไม่ค่อยเจออะ
Cible détruite.
ว้าว อ่า
Cible détruite.
มองไม่เห็นแต่มันระเบิดใส่หน้า ไทเกอร์ มันขึ้นไปโดนแน่ๆ ถ้ามัน move ก็น่าจะได้อยู่ ลองลองลองไป ลองลองเลยแล้วกัน โอเค ไปไหน โอเคสวยมากเพื่อน เราไปที่อื่นดีกว่า ตรงนี้มันน่าจะไม่เหลืออะไรแล้วล่ะ จุดซีมันจะ เกียร์เลย เดี๋ยวนะไอ้นี่ใครเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว มาจากไหนอ่ะ อืม
Cible neutralisée.
เพื่อนเราก็อยู่ตรงนั้นเยอะไม่มีใครเห็นเลย คือรถถังผมมี mark เลย ผมอ่าได้ ได้เปอร์เซ็นต์การสังหารมากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> ไม่สิเก้าสิบดิเก้าสิบ เก้าสิบห้าว่าถ้าผมจำไม่ผิดผมก็จำไม่ได้ละ mark ว่าถังวอลแท็กอะ ที่ยังไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นมาหลายปีอะ ก็ลืมไปหมดลืมไปหมดแล้วว่า mark รถถังมันต้องยิงมันต้องยิงกี่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นี่แหละแบบเป็น top tier เออแบบ ว่าเราเล่นรถถังคันนี้เก่งมากๆอะมันจะได้ mark มา มันตายใช่ไหมโอเค ถ้าเราไปทางนี้จะเจอใครไหม ดูเครื่องบินอะ โอ้โห โลกซะยิ่งกว่าอะไร ยาก อีกแล้ว เราคาดหวังอะไรใหม่จากทีมรัสเซียคือเครื่องบินมันก็มีอยู่ไม่กี่ลำมันจะเล่นก็ ยักษ์แล้วก็ยักษ์แล้วก็ยักษ์ ยักษ์เก้าเลย วันไหนไม่เห็นไม่เล่นโอ้โหโลกแตกชัวร์ แบบเอเวอเรสต์ผู้เล่นโซเวียตแม่งแบบฉีดยักษ์เก้าเข้าเส้นเลือดไปแล้วอะ แบบ my body is yak เออไหนแม่งไม่เล่นแล้วแบบ เขาน่าจะตาย คือเครื่องมันก็ไม่ได้โกงหรอกครับแบบอยู่ดีไม่อยู่ดีพี่หอยทากเราก็แบบ วันบีไป add ลูก เอ พี เอส อี ให้มันทำไมก็ไม่รู้ เฮ้ยเหี้ยล้อไข่ปะนะ อุ้ย เหี้ยสิ่งลึกลับใน War Thunder ยิงไม่ตายด้วย น่ากลัวชิบหายไม่อยู่กับมันดีกว่า ตอนนี้คือแบบอ่า วิ่งหาคนยิง ตรงข้ามนั่นก็ออกจะหมดละ ไม่รู้จะเหลือใครให้ยิงไหม ฮัลโหล อืมโล่ง อะไรบินอยู่บนหัว บี เอฟ เหรอ อ๋อ ลืมไปเยอรมันรัสเซียอยู่ด้วยกัน ตอนแรกก็จะตายอ่ะสองประเทศนี้ โอเค ก็จบกันไปที่เรียบร้อยสำหรับ gameplay การเล่นของ ELC นะครับ สำหรับผมคิดว่ารถถังคันนี้ก็เป็นรถถังที่เล่นค่อนข้างสนุกอีกคันหนึ่ง แต่เสียตรงที่รถมันหัน หันป้อมได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็สำหรับใครที่เล่นคันนี้เก่งๆ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์แนะวิธีการเล่นด้วยเพราะว่าผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ